หน้าที่เราที่เราจะปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่อจะรู้ทุกข์ ถ้าเราเห็นความจริงว่าร่างกายนี้คือตัวทุกข์นะ จิตก็จะหมดความยึดถือในร่างกาย เมื่อจิตหมดความยึดถือในร่างกาย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในร่างกายจิตจะไม่ทุกข์ อย่างถ้าเราภาวนานะเราเห็นความจริงนะร่างกายนี้มันเป็นก้อนทุกข์นะไม่ใช่ของดีของวิเศษอะไรหรอก มันมีความทุกข์บีบคั้นอยู่เสมอ นั่งอยู่ก็ทุกข์นอนอยู่ก็ทุกข์เดินอยู่ก็ทุกข์ยืนอยู่ก็ทุกข์ หายใจเข้าหายใจออกนะก็เพื่อหนีทุกข์ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนอิริยาบถก็เพื่อหนีทุกข์ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความทุกข์มันตาม ขยี้เราอยู่ตลอดเวลานะ ในร่างกายเนี้ย เรามาเรียนรู้ความจริงนะร่างกาย ที่เดิมเราว่าเป็นของดีของวิเศษของเรา เมื่อไหร่เราเห็นความจริงว่าร่างกายเนี่ยเป็นก้อนทุกข์ จิตมันถึงจะหมดความยึดถือในร่างกาย การที่จะเห็น ร่างกายเป็นก้อนทุกข์นะบางท่าน เห็นว่ามันไม่เที่ยง บางท่านเห็นว่ามันถูกบีบคั้น บางท่านเห็นว่ามันไม่อยู่ในอำนาจบังคับ คือเห็นร่างกายในมุมของอนิจจัง ทุกขังอนัตตานั่นเอง ถ้าเห็นความจริงอย่างนี้ได้นะก็จะหมดความอยากหมดความยึดถือ ต่อไปร่างกายจะแก่เราก็จะเห็นความจริง ไอ้ที่แก่นะมันเป็นวัตถุร่างกายมันเป็นวัตถุนะเป็นก้อนธาตุ เรายืมธาตุมาใช้ธาตุนั้นเป็นสมบัติของโลกงั้นเราร่างกายเนี่ย เป็นของโลกเรายืมมาใช้ชั่วครั้งชั่วคราว วันหนึ่งเราก็ต้องคืนเจ้าของ มันก็ต้องแก่มันก็ต้องเจ็บมันก็ต้องตาย ถ้าจิตมันเห็นความจริงตรงนี้นะ เวลามันแก่มันจะรู้เลยว่า ร่างกายมันแก่ ไม่ใช่เราแก่วัตถุมันเสื่อมแล้วมันอยู่มานานมันผุพัง ร่างกายมันเจ็บร่างกายมันตายนะ ก็คล้ายๆเครื่องจักรตัวหนึ่งใช้งานมานาน เครื่องจักรมันทำมาจากอะไรมันทำมาจากเหล็กจากแร่ธาตุอะไรของโลกนี่แหละ เอามาใช้งานใหม่ๆก็ใช้คล่อง ใช้ไปนานๆก็ชักจะชำรุดทรุดโทรม ก็ต้องซ่อม วันใดที่ซ่อมไม่ไหวก็ต้องทิ้งมันไป
ใจไม่ตั้งมั่นไม่เกิดปัญญา จิตแสวงหาอารมณ์ก็ส่ายไปส่ายมา พอไปเจออารมณ์ที่ชอบใจก็โดดจับเอาไว้ เจออารมณ์ที่ไม่ชอบใจก็โดดจับเอาไว้อีก ใจก็ถลำลงไป ไม่สามารถแยกตัวเองออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูได้ การฝึกตัวเองให้จิตเป็นผู้รู้ขึ้นมาให้ได้ เป็นเรื่องใหญ่ ส่วนมากก็ทำไม่ค่อยได้ คนไม่เคยรู้จักเลยว่าจิตมันเป็นผู้รู้ได้อย่างไร พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2564